แล้วครับผมเรามาดู quest ของตัว Bittoon quest หนึ่งกันนะครับผมซึ่งมีเวลาทำจนถึงวันที่ สิบสี่ นี้นะครับผมระยะเวลากิจกรรมนะวิธีการทำนะครับผมต้องได้ บี ที Score ก่อนนะครับผมก็คือวิธีการทำตรงนี้นะครับแล้วกดเข้าไปก็จะไปลิงก์นี้นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็แคปแท็กนะครับผมทั้งหมดมานะครับแล้วก็กดไปที่ วี ที TikTok แชร์นะครับผมลงในส่วนของอ่า ของเรานะ Facebook ของเรานะครับแล้วก็ถ่ายรูปไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของคอมเมนต์ของเรานะครับผม
รู้หรือไม่คะว่ามอเตอร์ไซค์บางรุ่นก็ผลิตออกมาแบบไม่จำกัด แต่บางรุ่นก็ผลิตออกมา
เสร็จปุ๊บมันก็จะได้ตัว Facebook ของเรานะครับผมที่เราแชร์ไว้ เนี่ยฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ซึ่งแน่นอนเสร็จปุ๊บเราก็ ไปกดไลค์และคอมเมนต์นะครับผมวิดีโอดังกล่าวแล้วก็พร้อมแคปภาพที่กดไลค์นะครับผมและคอมเมนต์โดยใส่ชื่อ TikTok ในภาพนะครับผมก็น่าจะไม่ยากจนเกินไปนะอันนี้แคปกันได้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ แล้วก็แชร์โพสต์นี้นะครับโดยเขียนแคปแคปชั่นขอหนึ่งประโยคที่ตัวตนที่ใช่นะครับผม ก็จะมีตัวอย่างนะฮะ ใน นี่ถ้าได้มาผมจะกลายเป็นสายขับซื้อข้าวแกงหน้าปากซอยอย่างเต็มตัวแถมหล่ออีกต่างหากนี่ไง สุดยอด แล้วก็ก๊อปเข้ามานะครับผม แต่เราต้องแชร์ก่อนนะครับนี่แชร์ไป มีแฮชแท็กนะครับใส่แฮชแท็กให้พร้อมนะครับผม กดแชร์ to feed นะครับผม โพสให้เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นนะฮะเรากลับไปที่ Facebook อุ๊กอุ๊กของเรานะครับผม แล้วก็ก๊อปลิงก์นะฮะส่งนะครับผมส่งแชร์ลิงก์สองอ่าสองลิงก์นะครับผมพร้อมทั้งภาพไปที่ New Year's นะครับผมรอทีมงานเช็คความถูกต้องนะครับแล้วมอบ สิบ บี ที นะครับผม ให้นะครับเราก็ไปดูกันดีกว่า อันนี้เราต้องไปทำส่วนของรูปนิดนึงนะครับผมเพราะว่า screenshot ของเรานะครับผมที่เราก๊อปรูปไว้นะครับผมมันจะเป็น edit ที่เราต้องไปแก้ไขนะฮะ เนี่ยเราจะได้มานะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็แก้ไขนิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วทำในส่วนของ TikTok ผมว่าง่ายกว่านะ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่บุคคลนะครับผมแล้วแต่ท่านเลย อือฮึ อืม ดันยาวอีกต่างหาก Discord ฉัน <laughs> เออ Discord ยาว แป๊บนึงนะครับ ภาพไม่ชัดอีก อือหือเพราะคนลืมช่องชีวิต เอ้ยได้ละได้ละอ่า อันนี้เราต้องทำขนาดนี้ <laughs> ให้ดูนะ ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมจริงๆแล้ว เออแต่ไม่เป็นไรทำไปแล้วไม่ไม่ซีเรียสนะฮะ อ๋อเราจะไปขีดทำไมล่ะ คิดว่าได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ลองไปแก้ดูนะครับผม อันนี้ไม่ชัวร์จริงๆ แต่อันไหนที่ได้ก็จะมาลองดูนะฮะทุกคน กรอบลิงก์ส่งนะครับผม อือฮึ แล้วก็ใส่รูปลงไปนะครับ ไม่รู้ได้ไหมก็ไม่รู้แต่ก็จะลองดู จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ ส่งลิงก์รอรอทีมงานมอบนะครับ แล้วก็ไปที่ Discord นะครับ BitScore นะครับผมแล้วก็ไปที่ Balance นะครับผมก็ไปเอา BitScore มาได้นะครับผมก็จะได้เข้าไปซื้อ role นะครับผมตรง BitScore Center นะฮะ แล้วก็ไปที่ Role Shop นะครับผมก็น่าจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะในการซื้อ role นะครับผมถ้าเราได้รับมาแล้วนะครับผม เสร็จปุ๊บนะครับผมจากนั้นที่เราได้ บี ที Score มาแล้วนะครับผมก็ถือว่าเสร็จสิ้นเราทำ quest นะครับผมในส่วนของ quest สองนะครับผม แน่นอนในการร่วมนะครับผมแต่ละครั้งนะฮะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมที่เราจะได้มารุ้นนะครับสนุกอีกมากมายนะฮะ ผู้ก็เริ่มนะครับผม Trophy อ๋อเดี๋ยวนะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ต้องมี บี ที ดี Trophy อย่างน้อย สอง NFT นะครับผมแล้วก็ บี ที ดี Trophy หนึ่ง NFT หก BitToonDAO NFT นะครับผมโดยจะสามารถ verify กระเป๋าบน Discord รับ อ่า บี ที ดี อ่าได้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นอันหนึ่งที่ต้องเตรียมพร้อมนะครับผมถ้าเราไม่มีนั้นเราก็จะต้องไปซื้อเอานะครับผมอันนี้ต้องบอกกันไปก่อนนะฮะ แล้วก็เมื่อมี role นะครับ New Year Complete จะสามารถเข้าไปกดบอร์ด Giveaway ได้ที่ห้องลุ้นรับนะครับผมซึ่งก็เป็นอันหนึ่งนะครับผมที่ต้องเตรียมพร้อมไว้นะครับผม โดยทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันไม่ขึ้นกับจำนวน NFT บี ที ดี ที่ถือนะครับผมในการลุ้นรับนะครับผมของรางวัลปีใหม่สุด Exclusive นะครับผมผู้ใดเราจะถือครองพาหนะก็แน่นอนยังมีเวลาอยู่นะครับผม Trophy Collection นะครับผมยังมีคน นี่มีคนขายนะครับผมนี่ Trophy Collection นะครับผม กูดถือว่าคุ้มค่าอยู่นะสำหรับใครที่เข้าไปซื้อนะครับผม อ่านี่ฮะจะเขียนไว้อยู่ผู้เข้าร่วมนะครับผมอย่างน้อยต้องมี สอง NFT นะครับผม Trophy นะครับผม ไอ้ work อยู่นะ work อยู่นะ ห้าสิบห้า ดอลนะครับผมกับ กับ trophy อีกตัวหนึ่งนะครับผม World Cup Night Trophy นะครับผมสามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับผมที่อย่าลืมนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะเข้าถึงนะครับผม และแน่นอนนะครับผมก็ทั้งหมดนะครับในกิจกรรมทั้งหมดก็จะมีส่วนของ Quest สอง ตามมานะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมหลังจากที่เราได้นะครับผมกิจกรรมแล้วนะครับผมเราก็มาดูในส่วนของ trophy เพิ่มเติมนะครับผมว่าเฮ้ยคุ้มค่าไหมนะครับผมจนถึงวันที่ สิบห้า นะครับผม giveaway นี้นะครับเท่านั้นนะครับผมแน่นอนนะฮะเงื่อนไขการเข้าร่วมนะครับผมต้องถือ BitToonDAO นะครับผมแล้วก็ มี trophy หนึ่งตัวและ BitToonDAO หกตัวนะครับผมอันนี้ก็สำคัญนะครับผมต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับถ้า ไม่ครบคุณเข้าร่วมไม่ได้นะครับ อันนี้ย้ำอีกครั้งนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผม โอเคครับ น่าจะประมาณนี้คร่าวๆแหละครับ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปรอดูนะครับผมในส่วนของอ่า Discord นะครับผม ว่าเราจะได้อะไรกลับมาบ้างนะครับผม แล้วเราก็จะได้ลุ้นรับเพิ่มเติมแน่นอนนะครับในอนาคต นี่ก็จะมีนะครับผม New Year's Giveaway Get หนึ่ง บี ที ดี Trophy แต่เรายังไม่ได้กดนะครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้น ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ